คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูเหตุการณ์วันที่ทีมกิเลนผยองของเราลงทำการแข่งขันที่สนามหนองปลือของทีมพัทยายูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าทีมกิเลนผยองของเราเสียผลประโยชน์จากการตัดสินของกรรมการอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับจากเหตุการณ์ที่มาริโอยูรอฟสกี้ปั่นฟรีคิกเข้าไปนะฮะนั่นคือโชคดีของเราครับแต่คุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นี้อีกครั้งดีๆนะฮะลูกนี้นะครับมาริโอยูรอฟสกี้นั้นถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษชัดเจนเลยแหละครับทีมกิเลนผยองของเราควรจะได้ลูกโทษที่จุดโทษนะครับไม่ใช่ลูกฟรีคิกอย่างที่เห็นโชคดีจริงๆครับที่มาริโอยูรอฟสกี้นั้นเขาปั่นลูกฟรีคิกลูกนี้เข้าประตูไปฮะมาต้องบอกว่าการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนั้นทำให้เราลำบากใจอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับนี่นะฮะผมก็เลยพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูภาพเหตุการณ์วันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะจังหวะนี้ควรจะเป็นจุดโทษจริงๆครับและก็โชคดีครับที่เรามีซูเปอร์มาริโอมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะทำให้สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเป็น3คะแนนของเราในเกมในวันนั้นได้ครับ